สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับนำข่าวสารมาฝากพี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับเป็นข่าวสาร เกี่ยวกับการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับหรือว่า เงินเยียวยาไวรัสโควิดนั่นเองนะครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับเราจะมา ตรวจสอบเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักสถานะนะครับมาตรวจสถานะกันนะครับว่าที่เราลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทนั้น ใครอยู่สถานะไหนและใครมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ วิธีตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโควิด -19 นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www.raomaitingkan.com นะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับเกี่ยวกับ สถานะนะครับคุณผู้ชมครับว่าแต่ละสถานะนั้น เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ หากขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านแล้วก็วงเล็บไว้ว่าไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะครับ แบบนี้ความหมายก็คือได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ 100% นะครับรอการโอนเงินเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับว่าภาพแบบไหนนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าหาก ท่านเข้าไปเช็คสถานะของท่านนะครับถ้าหากว่า ขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะครับความหมายก็คือได้รับสิทธิ์แน่นอน 100% รอการโอนเงินให้ท่านเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ หากข้อความสถานะต่อไปนะครับหากข้อความขึ้นว่า <coughs> ขออภัยครับ หากข้อความขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับความหมายก็คืออยู่ในกระบวนการคัดกรองนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับกระบวนการคัดกรองนะครับ หาก ขึ้นข้อความว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะครับความหมายก็คือ ข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะครับท่านสามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ กรณีที่ประชาชนนะครับตรวจสอบสถานะนะครับที่เราไม่ทิ้งกันแล้วขึ้นข้อความอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับตั้งแต่ 28 มีนาคม 63 แล้วไม่มีข้อความ เคลื่อนไหวอีกเลยนะครับกระทรวงการคลังชี้แจงว่าได้เร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ ลงทะเบียนตลอดเวลานะครับคุณผู้ชมครับ ย้ำนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าสถานะของท่านใดนะครับ ขึ้นข้อความนะครับที่จะได้รับเงินนะครับ มันจะขึ้นข้อความว่า นี่นะครับ อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านวงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นั่นก็คือท่านได้รับเงินแน่ๆนะครับ 100% นะครับรอการโอนเงินเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ วิธีการตรวจสอบสถานะนะครับคุณผู้ชมที่เราลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทนั่นเองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ